ฮ่าตัวพี่น้องเห็นไหม ต่อ หนึ่งสอง สามมือนี่แล้วพี่น้องเห็นเนาะ เอากราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตียงทอง channel คือเก่ามื้อนี้ก็ มาหาบ้าน นะน้องซุกน้องโตเกียวพี่น้องเอ้ยเนาะ มาขอรบกวนเพิ่นแหละเอ่อ ถ่าย MV เพลงพี่น้องเอ้ยจักสิได้ซำใดแต่ว่า มื้อนี้เนี่ยสิปิดจ็อบให้ได้ให้มันได้ให้มัน อ่าพอนะพี่น้องบ่อยากรบกวนน้องเพิ่นหลายเทื่อเนาะเมื่อวานนี่ก็ค่ำ แล้วก็มื้อนี้ อีกสามมื้อเลย มื้อที่สามมื้อที่สี่เลยพี่น้องเอ้ยให้ค่อยใช้บ่
ใจแล้วมันแดดนะ
อ๋อ
เป็นวัดเป็นในได้เล็กน้อยคู่มืออย่างเงี้ยนั่นอยู่
โอเค
ฮ้อนโพด
เด็กน้อยเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ <coughs> จักอยู่ดูบ่ได้พี่น้องเนาะบาดนี่ แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่ง มาเลย ฮะ แห้งคักเข้าบาทนี่ โดยพี่น้องเอ้ย โหมาแล้วไพ่ทงกระเที่ยวสิไปใส่เด้พี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ อ่า มันฮ้อนแดดได้พี่น้องเอ้ย อ่าจักสิไปอะไรบ่เตียงก็บ่ได้เขียนบทเขียนหยังได้พี่น้องเอาโจโจ้เบิ่งไล่เลี้ยงเบิ่ง สบายดีเด้อน้องสุกเด้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบาเตียง
พี่น้องเอ้ย โดยรบกวนอีกแล้วได้มื้อนี้ได้ เอ่อน่าน่าน่าสิจบแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยเตียงไปเบิ่งกันเนาะ
อ่าอดเอาหน่อยหนึงเด้อ
โดยโดย
นี่มันรบกวนเราสามมื้อได้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็ได้
พากันเตรียมกบมาคักแน่เลยเนาะเบาเตียงพร้อมลงหนองบ่นี่
อ่า ฮะ บ่แม่นไอ้เตรียมเตรียมจังซี่ตลอดอยู่แล้ว
บ่เออ
เวลาไปถ่ายคลิปเดี๋ยวมันฮ้อนมันหยังไงมันฮ้อนแดดเดี๋ยวเอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำมาฝากกันแป๊บ
ก็กำลังขึ้นแหนงพอได้ฮักอยู่เล็กน้อย
หน่อไม้พร้อม บ้ามันมันก็จะซ้ำหนังฉัน <laughs> ทั้งหน่อไม้ทั้งหมักหมูทั้งปลามันเป็นหนังอะไรมันมันมีเพลงนะวันนี้นะ
ยาวเลยเนาะ
โดย ห่วย
หมูบ่อายบ่
ฮะ
หมูเพิ่น
โอ้โดย
โอ้บ่เตียง
คือบังเอิญแท้ซื้อน้ำมาฝากน้องมัน
มาหลายจอกใช่บ่เตียง
โดยเออลายก็ เอาขึ้นก็ได้เอาโดย
เข้าใจเด้อบ่เตียง น้ำแซ่บๆนี่ได้นี่
<laughs> เสียบบ่ อึบ กับ อันนี้ซื้อซื้อนมมาฝากไม่ว่า
โอ้มาฝากแม่เพิ่น
โดย
แต่ว่าแม่เพิ่นเข้าไปเลาะเบิ่งงัวอีกแล้ว
บ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียสนะป้าไว้ให้เราก็ได้ อ่าประตูนะถือถือถือให้จักหน่อยนะ ก็จะไปเอาอันนั้นเอาแว่นลงก่อนเพราะว่ามันเอ้าเลย มาพี่น้องเลยเออคือเลยแบบนี้ เนาะ
เสียงเดียวกันด้วย
เย็นจะช่วยอยู่ได้แบบนี้คืออยู่พี่น้องเลยแบบนี้
ลมก็เป็นใจดีขึ้นมาแล้วก็เย็นว่อยๆมาเลย
เอ อ อ่าคือสิบ่ตายง่ายไปได้แบบ
โอ้ย
โอ้ยฉันได้คอย อ่าโอเคโอเค
โดยขอบใจบ่เตียงหลายๆมาฝากแม่เพิ่นนำ
โดยไปผักผักไม่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากเฮานำ
เนี่ยบำรุงอะไรผู้เฒ่าอ่า จะซื้อไปสั่งมาฝาก
เติมพลังเนาะเติมพลังก่อนลง
อืม น้องก็กินอยู่บ่
สู่งานกินอยู่ดนๆ
เย็นวะไอ้ไอ้ก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ เย็นว่าเอาผู้ชาวแต่ชวนหลายเพิ่นบ่อยากหวานๆมันหยังนะ เอ็นว่ายันอ้วนยันหยัง
กินอันนี้ค่ะ ดนๆก็แวะซื้อกินอยู่
อ๋อโอเค อยู่ครบคณะอยู่บ่มื้อนี้
อยู่ครบอยู่จักหน่อยเพิ่นกำลังขึ้นมา
อื
น้องกับเอื้อยเพิ่น
ม อืมอืม เอาพี่น้องเอ้ยก็สิ ประมาณหนึ่งสองสามสามเทคสี่เทคก็พอละ เอาลายแล้วก็ยาวแล้วก็มันสิเป็นหนังสั้น
เรื่องนึงเลย
โมเมนต์เอ็ม วี ลิ้นหนังซะ
การเรื่องนึงเลย
หนังสั้น
โอ้ย
เฮาสิไปเอาซอสผมๆนี่ก่อนก็ได้นี่คันน้องซับไป
อืมปิ้งปลาบ่ อ่า
ไปเบิ่งปิ้งปลาบ่หรือว่าฮักหน่อไม้ซอสมังโม่และน้ำหลังก็ได้น้องว่าเนาะมันยังแดดแถวพุ่นน่ะแดดแรง
เออเออจังหวะแต่เบิ่ง เอ่อ
หรือว่าใส่หมวกใส่กุ๊บบ่ <laughs> เดี๋ยวว่าได้กำลังแบบกำลังเก็บบักโม่อยู่อะไรพาๆลง
ห่อน
ช็อตก็บ่ได้ปานใดนะตัวนั้นก็มีแต่พักหน่อยหนึงแล้วก็เห็นแวบหน่อยหนึงคือ
โดย
คือมันแต่ละอันนี่มันบ่ได้เอาลายนะเนาะ มันฟับไปหน่อยหนึงแล้วก็ฟับปั๊บไปเลยนะมันมันมันแบบว่าเฮาเอายาวอะไรก็บ่ได้
ไม่ได้ นาทีมันสั้น
แม่นเนาะ
เออขนาดถ่ายน้องโตเกียวว่านี่
มาตัดเบิ่งแล้ว
ขนาดว่า แม่นแผลบๆนั่นก็ สามสี่ นาทีพุ่นน่ะ
อืม
พอดีเพลง
เกือบสิจบเพลงนี่แหละ
พอดีเพลงเลย ยังได้เดียวนึง
มีแต่ว่าเฮาไปย่นบางอีกย่นย่น
แม่นยังสิคัด
อืมคัดแล้วก็ย่นย่นย่อๆให้
คัดอีก
เราเราคัดเบิ่งแล้วมันพอดีแหละสามนาที
มันเข้ากัน อ๋
บัดนี้
ค่ะ
ยัง
อ
แล้วเราเบิ่งแล้วบทมันยังบ่จบเนาะ
เหลือ
อืม
เอ่อแล้วบัดนี้เนื้อเพลงนี่ประมาณจักนาทีบ่ติ
สี่สี่
สี่นาที
สี่นาทีหน่อยๆ
หน่อยๆนึง
ตัดลงให้สั้นอีก
เบิ่ง อืมเบิ่งเบิ่งนังเทื่อตัวตัวตัวนั้นนังเทื่อมันเฮามันนี่ก็คัดเอาตัวตัวใดที่มันนั่นมันออกไป
โดย โดย
อ่าหรือเอาช่วงเก็บเงินฟับแล้วก็ อ่าฟับแล้วก็คือช่วงอันนี้ก็บ่เอาก็ได้หรือไปไปเบิ่งเล็กๆน้อยๆเห็นแล้วก็ไปเบิ่งตัวจูดบั้งไฟ แล้วก็เอามามาแบบปาลูกโป่งอันนึงแล้วจังมาต่อพี่อีก
โดย
เกี่ยวงาน
อืม
อ่าอย่างนั้น
ให้เบาเตียงเพิ่นเลือกเบิ่งว่าตัวใดเหมาะสมเนาะเลือกเอาเลย
โดยก็ลองเบิ่งกันไหม้ไปเลย
โดย
ใหม่ๆทั้งนั้น
ไม่
พากันกินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่นี่
เฮ้ย ไอ้กินแล้ว
กินแล้ว
โดยอันน่ะ นางเอก เอ็ม วี ก็ไม่พระเอกก็ไม่
มีแต่ใหม่ๆผมครับใหม่
ปุ่มกับก็ไม่ ตัดต่อก็ไม่อีก
ไม่ไม่เลย
โอ้ยเออ พี่น้องเอ้ยก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่า น้องชุกนี่ก็บ่ได้ยังบ่ได้ฮู้คือกันเลยพี่น้องเอ้ย
หึ
อ่าจักเนื้อเพลงเป็นแบบใดคือกันนะ อ่าผู้ถ่ายถ่ายเป็นนางเอกที่คือ
เห็น แม่น
ที่นี้กับน้องตัวเกียวนี่ก็ยังบ่ฮู้คือกันนะ
แม่น
<laughs> ว่าเพลงมันสิออกมาแนวใดหั่นนะก็บอกคร่าวๆอยู่แต่ว่าก็เนาะแต่ก็ไปเบิ่งนำกันนี่แหละ อืม แต่ว่ายอมรับว่าน้องสองคน
หึ
คือ
คือ
แม่น
บ่
แบบว่าเล่นเล่นคือหั่นนะแบบว่าแบบแบบว่า
เออ มีแววอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
โอ้ยกลายสิว่าแววเนาะ คือว่าอันนี้เฮาบ่ได้เตรียมได้เฮาบ่ได้เขียนบทเฮาบ่ได้ให้น้องเพิ่นซ้อมเพิ่นหยังเพิ่นหยังได้ได้พี่น้องไอ้เว้าแบบสดๆเอาเรียวๆในหันรถ
แม่นอีหลี
อ่าถ้ามันถ้ามันบ่ผ่านเฮาก็เทคเฮาก็เอาใหม่เอาใหม่ก็แต่ก็แต่ก็ก็ได้นะมันรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติดีแล้วก็เออ
โดย
ก็แน่ว่าแหละเนาะก็น้องเพิ่นก็อยู่กับกล้องคู่มื้อนะ
โดย
ถ้าจับคนที่บ่เคยเข้ากล้องเล่นนี่ก็ยากอยู่
ก็อยากเอออยากอายเนาะ
แม่นแม่น อ่า
แต่เราผัดเข้ากล้องดุแล้วสิ้นแบบว่ามักแนมกล้องได้บัดนี้
อืม
<laughs> มันสิ้นไปไปทางนี้
เออบ่บ่บ่ได้ได้แต่แต่ตัวนี้บ่ได้
โดย เดี๋ยวนี้เนาะ
<coughs> แน่น้องน้องเมฆก็อยากมักเบิ่งกล้อง
หั้นเด้
มันเคย
อืมตัดเอาสมมุติว่า
<laughs> มันเคยหั้นเด้
เฮาถ่าย YouTube นี่เฮาต้องเบิ่งกล้องนี่นี่ถ้าเฮาบ่เบิ่งมันแบบมัน
แม่นแหละ
บ่ได้อีกแต่ว่าถ่าย MV นี่เฮาต้องธรรมชาติเด้ ถ้าถ่ายสองคนก็ให้คิดว่ามีแต่เฮาหันสองคน
โดยโดยเราต้องมีสติตัวนี้เนาะ
แม่น แม่นแม่นให้คิดว่ามี
ควบคุม
อยู่ในนี่นะบริเวณนี้นี่คือบ่ให้
แบบว่า
รอบข้างนี่บ่มีคนบ่มีกล้องบ่มีหยังอิหยังประมาณนั้น
เว้าสองคน
แม่นมันจัง
แล้วมีคนมาถ่ายเอาเรา
แม่นมันจังเป็นธรรมชาติ
โดย
อ่าอันนี้เฮาคิดว่ากล้องโจ้ใช้อยู่แล้วมันก็ไปจากเดียวเบิ่ง
<laughs> แม่นแหละ
มันเห็นอยู่เนาะ
แม่นประมาณนั้น
เห็นกล้อง
ประมาณนั้นอารมณ์มันก็เลยแบบเออถ้านั่นน่ะมันสิบ่เป็นธรรมชาติ
โดย
ก็สิได้อยู่ดอกได้ได้ได้ผ่านอยู่โอ้ยน้องเมฆไปนั่งเบิ่งเมื่อคืนนี่ก็โอ้จนประตูนมาจนเพิ่นว่ะ
<laughs>
เบิดเช้าแล้วมื้อเช้านี้
เกินได้
บ่
เอาให้บ่
มือเช้าเนี่ย
เออ
นั่งเบิ่งไปนั่งนั่งไปนั่ง
พอได้บัดบัดมือปล่อยเพลงดีเพิ่นบ่อยากเบิ่งได้เบิ่ง
เคิมเลยข่อยก็ได้
เอาบ่
รู้ได้เด้
บ่
เออ
บ่เบื่อเลย
เพิ่งบ่เบื่อ เอาซะนะ เออโอเคโอเค
มันม่วนบ่ลิ้นเองม่วนเอง
มันอินเด้
มันอิน
ไปนำได้ตัด
อืม
อ๋อมีมีช็อตจูดบั้งไฟผมดิ
ไปนำเอ็ม วี ไปนำ
คนกุ้มเล
โอ้บ่ได้ฟี
ย
ตั้ม
ลเนาะ
ได้เยอะมาจังว่าพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เออก็เฮาให้มันผสมประสานลายอันละแนวหั่นแหละเนาะลองลองลอง
มันจึงแบบตื่นเต้นเนาะ
อ่ามันจังน่าเบิ่งเนาะอ่า เอาเฮ็ดได้ได้บาดนี่ใช้นางเอกผู้นั้นเฮาต่อกันได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราบอกเราบอกเพิ่นแล้ว
อืมมันต้องต่อกัน จะรบกวนน้องเพิ่นมาจากวันอาทิตย์ช่ำเนาะ
วันอาทิตย์บ่เป็นหยัง ก็ว่างอยู่มื้อนี้หั้นแล้วบุญแล้วก็ว่าง
อืม
เมื่อวานนี้ไปเลาะบุญ
อืมอืม ก็บ่ได้ปานใดดอกพี่น้องมื้อนี้ก็มีแต่ สาม สี่ เทคนี่ก็แม่น
โดย
ได้แล้วแหละมีแต่พอ แต่ที่ช็อตสำคัญนี่คือเอาช็อตผู้บ่าวอกหักนั่นแหละ
โดย
แล้วก็จบเนาะ เพราะว่ามันเพลงก็บ่ค่อยสมหวังปานใดนะ
โดย
มันออกแนวๆอกหักอ่า ถ้ามันปรุงมันปังก็จังว่าเพลงหน้าก็จังอาจสมหวังบัดนี้ เออเบิ่งเบิ่งตัวจริงก่อนเนาะ
โดย
อ่า
ลองเบิ่งเพลงนี้ก่อนเนาะ
โดย คำเป็นคำเป็นนางกันรุ่น อ่าเนี่ย นางอัน อ่าเบากล้องห้วยไร่ห้องนะ
โอ้
นางนาคีบ่
นะ
อ๋อ
อ่า นั่นแหละ
คู่ครองเพลงเพิ่นนั่นบ่
คู่คู่ครองเลย
อืม
สุดท้ายแล้วก็นางเอก ไปนะ
ว่ายอมรับว่าอันนี้เฮาอะให้น้ำตาไหลอีหลีได้เพลงนี้
เออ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 
อินเลยบ่
อย่าให้อย่าให้มันประมาณนั้นเด้อ่ามันบ่บ่สมหวังได้นั่นก็แบบว่าเอาคนคือเฮาเบิ่งผู้เฮาเบิ่งนี่เฮาก็อยากให้เขาฮักกันแม่นบ่อยากให้เขาอยู่นำกันหั่นนะ
ให้ แม่นยังให้สมหวัง
อยากให้สมหวัง
อ่าแม่นบัดสุดท้ายมันก็ต้องไป
แม่น
<laughs> แล้วมันโป๊ชัดอะไรกะ
เศร้าแฮงอะนะเศร้าแบบโอ้คิดใส่แบบถึกเจ้าของนะคือรู้สึกว่าว่าเศร้าน้ำตาไหล
รู้สึกว่านั่นก็แม่นแม่นเขา อยากให้ผู้กำกับเฮ็ดใหม่ให้มันสมหวังทึกได้นั่นก็เนาะช่วงนั้นก็มัน
แม่พายก็อย่างขึ้นมาแล้วทางหัว
โอ้เตรียมพร้อมลึกดีนี่
เตรียมพร้อมสิฮักหน่อไม้
แน่นอนแน่นอน
เออ
มาทางพี่ก่อนมาทางพี่ก่อน
<sighs> ได้การดีพี่น้องนี่เนาะ
ฮู้ว่าสิฮักหน่อไม้แล้วพายก็อย่างขึ้นมา
อืม เตรียมกันยังมาเลยบ่
เอาใจใส่ดีโลเนาะ อ่าให้ปังให้แล้วดีกว่าสบายดีเด้อ
มาเบาเตียงซื้อน้ำเย็นๆมา
โอ้ยสบายดี
อ่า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 
ฝากเติมพลัง
โดย ตายบ่เป็นแต่สิจัดหนักแท้แล้ววะ อ่า <laughs> เติมพลังลึกดีแล้ววะ
อืมเอาน้องน้อยบ่ขึ้นมาบ้าง
<laughs>
อืมขอบใจหลาย
โดยโดยโดยเอาไปฝากอันน้อยกับเบาเบาอ้ายนั่นนี่
แซ่บๆเย็นๆอ่าบดแบบนี้ก็ไข่แล้วบ่เนาะนี่
อืมอากาศได้อยู่นี่
บดมาบาทหนึ่งนะ
บ่บดนั่นแหละดีแล้ว
ก็มีแสงโต
มันก็สิได้กั้งกรุ๊บใส่กระจกกระจ้องเด้อ่า เนาะ
เตรียมเอากระหยังมาเอามีดมาบังโมมาหน่อยได้เนี่ย
จักว่าจักว่าอยากอยู่จัก
หาผู้ใดสิมาสิ
ฮะ
ตาผ้าบ่
บ่เฮาให้ตัวพาอยู่เมื่อคืนนี่สองหมา
ค่ะเพิ่นผ่าแล้วหน่วยหนึ่งวันเช้า
อ๋อ
อ่
เนี่ย
ผ้าแดงอยู่บ่
าเสียอยู่บ่
แดงแซ่บ
อืมไก่โยนชมอยู่
อ่าแต่ว่าถ้า ถ้าอ้ายเคยปลูกมันน่ะมันตัวนั้นยังมันยังสู้ตัวดำยาวบ่ได้
อืม
มักดำๆยาวๆนี่
ๆตัวมันคือของบ่อายแฮะหวานเด้
มันแซ่บมันแน่นได้ อ่ามันเนื้อมันแน่นแต่ตัวนั้นเนื้อสิบ่แน่นปานใด
เสียดายเนาะเบาเตียงมาบ่ทันตอนบังโมบ่อายสุกนะ
อืม
แซ่บเด้
โอ้แม่เห็นแต่ในคลิปอยู่ อ่าบัดชิ
กินมื้อละ
แต่ว่า
บัดบัดชิมาตอนมะม่วงชุกก็คือว่ายันว่ายังมากินมะม่วงโพด
สอง
<laughs> เออก็เลยบ่มาซะ
บ่เป็นหยัง
เออ
เบิดเลยบ่
ว่าเตียง
เออรอรออยู่ทางนี้น้องเพิ่นก็ว่ากิ่งกลางไปก็มาดิ้นเด้ออ้ายมะม่วงชุกได้ก็สิมาอยู่
ช่วงช่วงนั้นเราก็วุ่นๆเนาะเฮามาเจอกับไผ
นี่แบบเห็นโอ้ยเบิ่งคลิปมะม่วงชุกแล้วมาแล้วมันคือว่ามากินมะม่วง
หมดมาดิ
ย้านย้านว่าบ่เตียงบ่ว่างเลยไปทักหาบ่เตียงเด้น้องก็ลืมๆตอนนั้นน่ะ
โดย ก็เลยบ่มาซะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ซื้อให้ไปแจกเดะ
อื
น้องเอาไปแจกทางดงมะแงวเด้
ม อื
ไปแจกให้อั่นผู้เพิ่นแบบบ่ค่อยได้ซื้อกินเนาะก็เบิด
ม อืมอืมได้ได้แล้วได้เท่าใดนั่นอยู่บ่
โอ้ยก็บ่หลายดอกได้สี่ห้าพันนี่แหละ
อื
เพราะว่ามังโมน้ำมันบ่พอมันเป็นก็บ่หลาย
ม แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าดินมันนี่ตามอ้ายเบิ่งนี่กระเด็นนะอ่ากระกระเด็นนี่แบบว่าอ่าคือแบบว่าดีมันได้ชำนั่นน่ะนะ
โอ้
เพราะว่า
ประมาณนั้น
อัน ซับบ้านโคก
ดินมัน
<laughs> อันน่ะดินมันบ่งาม
ดินดินมันกระแดง
แม่นดินมันบ่งาม
แบบซี้บ่
ดินบ่งาม
เออดินบ่งาม
ปลูกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอด
อ่า
เนาะ
แม่นปลูกได้ชนิดก็ถือว่าดีแล้วนะว่า
แล้ว ดีแล้ว
แม่น
ว่าแบบนี้นะอ่า
น้ำมันบ่พอมันเป็นบ่เบิดว่าง่ายๆก็เป็นเพียงแต่ครึ่งเดียว
อ่า เอ่อมันดินขาวๆไปที่ไหนมันมันดินบ่มีสารอาหารอ่าถ้าดินแบบดำๆแบบดินดงอะไรมันงาม
แล้วก็มันบ่อยู่น้ำเนาะเวลารดเนี่ยซึมลงพื้นแบบไว
อืม ซึมน่ะดีได้น้องเอ้ย
บ่โอ้
แม่น ตัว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 ซึมน่ะมัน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 บ่งบอกว่าดินนี่มันโค้ง
โอ
และรากมั้นสิเดินได้ดี
อืม
ถ้าหดน้ำนี่มันครึ่งชั่วโมงยังอ่างตรงร่องอย่างนั้นเรียบร้อยตอนนั้นน่ะมันดินมันหัดมันเน่นแต่รากมันบ่เดินมันบ่อยากงาม
คิดคิดว่ามันสิซุ่มโดนๆแล้วมันดีเนาะ <laughs> ที่แท้มันบ่ดีปานใด
<laughs> บ่บ่ เอ้ยโดยเอ้าได้ได้พร้อมบ่เพลงเฮา
พร้อม
ไป
พร้อมแต่เมื่อคืนนี่บ่
นอนรับอยู่ว่าเกิน
บ่หลับ
อ้าว
บ่รับ
<coughs> น้องบ่รับอีก
เป็นหยังบ่หลับตื่นเต้นบ่หรืออิหยัง
มันเป็นอะไรก่อน
เมื่ออะไรกัน
คิดนำ
ดึงดึงคลิปเข้าคอมแล้วก็นั่งเบิ่ง
บ่
ตัดเองเบิ่งเอง
เออ
ตื่นมาแล้วก็เบิ่งต่ออีก
ตื่นก็พู้นแหล้วตื่นแต่ห้าโมง
ตื่นมาเมื่อเช้าโห
ว้าคือตื่นเช้าแท้
บ่รู้
ทุกเทื่อนี่สิช่วยนะ
อ้าวบ่
มาเมื่อเช้านี่ตื่นแต่เช้าแน่
มัน มันแบบ
โอ
หน่อยนึง
้
มันแบบมันมีแนวคาในหัวบ่
โอ
มันแบบ
้
อ่ะ
เฮ็ดจั่งใดยาม
งานมันบ่แล้ว
อ่ะแบบว่าแบบว่าสิ่งที่เราเฮ็ดมันยังบ่แล้วหั่นนะ
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
แม่นเนาะ
โปรเจกต์เรามันยังบ่แล้วแต่มัน
มันคิด
มันค้างย่างอยู่หั่นนะ
เพิ่นต้องคิดเนาะคิดว่าสิตัดจั่งใดเฮ็ดแบบใดหน่อยเนาะใช้ความคิดหลาย
บ่ แม่น มัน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 บ่ง่ายคืออันเฮาถ่ายคลิปทั่วไปนะเนาะ
โดย
เราต้องจับตัวนี้มาใส่ตัวนี้แล้วก็ให้มันตรงกันกับ
กับเนื้อเพลงอีกโอ
เพลงแม่นต้องเสียง้ เสียงห้องเสียงมันมันต้องมันจับมาใส่กันโอ้บ่ง่าย
แต่งตัวลิปซิงก์ก่อนแล้ว
แม่น
เฮ็ดให้มันตรงอิหยัง
แม่น
ยากยาก
หลังจากนั้นเราก็จั่งสิเอา
ยากบ่ง่าย
อ่า ตัวนี้แหละ MV เราเข้า
ยากเบิ่งแล้วคือสิยาก
อืมเอาพี่น้องเอ้ยให้มันสมยากอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
จั่งใดก็ฝากพี่น้อง
สา
แม่นติ
เอฟ ซี เนาะ
ธุ
รอติดตามผลงานเนาะ
ก็จะ
ประมาณ
ฮะ
ประมาณ
ประมาณ
ให้ถ้วยให้ถ้วยเบิ่ง
จักวิว
อ่าจักวิวนะ
อ่ะ
อันนี้ก็โอ้ตอบบ่อยากได้เลย
มั่วๆไปรถไปมั่วๆไป
ล้านวิว
โอ้คือมั่นใจแต่นางเอกอยู่เมียว
ล้านวิว
เนาะ
ฟ้าโธ่
พี่น้องจั่งใดก็ขอให้ได้ล้านวิวเนาะ
ครับ
โอ้ถ้าได้ด้านวิวเนี่ยมีเพลงต่อไปรถ
นั่นน่ะ
อ่าเห็นหน่อยน้องซุกเด้
ถ้าว่า ก็ความประมาณใน
บ่ให้เว้าลอยๆได้ให้เว้าแบบจากใจเลยได้
รัก อ่า
ในความคิดคือแวบขึ้นมาจั่งใดก็อยากให้มันได้ล้านวิว
โอ
อ่า
ก็คือสิแบบ
้คือสูงแท้
มีสิทธิ์หลายอยู่
ห้าแสนนี่ก็สูงเติบเลยได้
<laughs>
ภูมิใจแล้วเนาะ
ดูเอาช่วงนี้นักร้องดังๆเพิ่นก็ยัง เนาะ
ไม่
พี่น้องเอ้ยเดือนหนึงยังบ่ได้ได้ฮอดล้าน
ก็ยังยากเนาะ
เพื่อสิได้ละ
วิวได้ อือผู้สิล้านนี่มันก็บ่ง่ายเด้
เราต้องช่วยกันแชร์
มัน ถือว่าแม่นถือว่าเพลงนั่นนี่คือ คนต้องเบิ่งซ้ำได้หลายหั้นนะคนหนึ่งต้องเบิ่งสองสามเทื่อแล้วมันจึงบ่งบอกว่าได้
แม่นแหละเนาะ
เฮานี่ก็เบิ่งได้หาเถื่อ
โอ้
สิบเถื่อกันเนาะ ต้องเบิ่งซ้ำๆซุมื้อ
<laughs> โดย เอาใส่ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเนาะอ่าทั้ง
ถ้าว่าอยากเห็นเพลงต่อไปเนาะ
แม่น เอฟ ซีทั้งน้องสุกน้องโตเกียวสมีแน่ทั้งบ่เตียงแน่พี่น้องเอ้ย
ดัน ๆ แหน่เรา <chuckles> โดย
ช่วยเชียร์นำกันเนาะ
อ่าซอยซอยดันแน่ดันบ่ไปก็ตีนถีบขึ้นนำ <laughs> เออโน่น้อง
เปิดป้าไว้ก็ได้พี่น้อง
น้องโตเกียว เออใส่คำนี้อีกแล้วเปิดป้ายถีบไม่ได้ก็จะไปใช้ก็ไปนะ
เปิดป้าไว้ก็
มันซึ่งมันมีอีหลีนะพี่น้องเอ้ยมันมีอีหลี อ่าพอลุงคนหนึ่งนะเพลงก่อนให้เด้มันสิออกแนวแรปๆแบบวัยรุ่นนิดนึงที่บ่เตียงห้องกับน้องเพิ่นน่ะเนาะ
อืม โอ้
อ่าแต่ว่าในท่อนของบ่เตียงน่ะออกแนวบ่ลำนิดนึง แต่ว่าอ่า พ่อเพิ่นว่าอยากอยากเบิ่งให้เป็นกำลังใจแต่ว่า อายลูก
อืม
อ่าเพิ่นเพิ่นอายุหลาย
โอ
แล้วมันต้องฟังเพลงคนเฒ่าอะนะฟังเพลงลูกทุ่งแต่ว่าเพลงนั้นมันออกแนววัยรุ่นแหละอายลูกแหละก็จักสิเฮ็ดอะไรแล้วก็อยากช่วยเป็นกำลังใจทั้งนี้พร้อมก็เลยตัดสินใจเปิดถีบไว้ทั้งเฮือน
้ เนาะ
<laughs> ลงไปหดพัก <laughs> บอไปน้ำเลยนะโทรศัพท์ล่ะทิ่มไปดูให้มันไหลไปเองมัน <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณได้หลาย
โดย
อ่า เอาแต่มีแต่มาต่อจาก อ่ามื้อวานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิเรียบเรียงเบิ่งก่อน
มื้อนี้โตเกียวเราก็
จักเล็กจักน้อย
โตเกียวก็ได้เข้าช็อตนั้น ช็อตใดน้อ
อ่าก็ก็สิช็อตอยู่เพราะว่ายังยังมีตัวคุยกันอีกเด้
ยัง โอ
ตัวคุย้กันน่ะก็ตัวอกหักอีกได้
มันสิบ่ยาว
โดย ๆ
มันสิบ่ยาวโพดบ่เฮาว่านะ
นั่นแหละ นั่นแหละจังว่าอ้ายอ้ายเบิ่ง
ของเฮาน่าสิเอาตัวอัน ตัวที่ว่าเฮาอัน
ยามมาพี้
จากคนนี้ไปเลยหั้นนะ
หืม
ที่ว่าอันโอฮักอกลาวหั้นนะตอนท่อนฮักอก
ยามมาพี้
จากไปเลย
แม่นตอนที่ว่าฮักอกลาวแล้วก็แยกกันเลย
แยกทางเลย
แม่นเฮาไปเจอคนใหม่เลยเฮาว่าคำมันสิบ่ยาวโพดเดะ
ใช่บ่ เอาไปแช่มบ่
เจ้าว่าแนวใด
มันต้อง โทรคุยกว่า
เออคำนั้นก็
คุยโลดเนาะ
แล้วก็แล้วก็มาแล้ว
เอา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 ตัวโทษคุย
เอามาแล้วมาเห็นเพิ่นไปกับผู้
โทรคุยหน่อยหนึ่ง
อืม
ใหม่ซี้ก็แล้วก็ยังบ่หลาย
อืม โทรคุยแล้วเจ้ามาเนาะเจ้ามาก็เห็นไปกับคนใหม่
อืม
เฮ็ดแนวใดวันนี้แกล้งค้อนซะเลย
<laughs>
ก้อนหินนะดึกใช่รถเนาะ
ปัวเหรอ
อืมไปไปไปน้ำไผมันต้อง ถ้าไปไปน้ำคนเดียวก็บ่ได้
อืม
อ่าสองคนเด้
เนาะมัน
อ่าสมมุติว่าอ่าคือคือช็อตตัวนี้นี่ คือน้องสิไปน้ำอ้ายแม่นบ่ช็อตน้องชุกก็ต้องไปน้ำคนใหม่อีกได้
แม่นแหละเนาะ
สิไปเอาบ่าวนี่ไปเอาสองคนเลยบ่ บ่ได้อีกเออ น้องเอ้ยต้องเปลี่ยนกัน
แม่น
อ่ามันต้องเป็นนั่น คือคือไปเจอผู้สาวคนนี้ก็ไปน้ำคนใหม่เจอผู้สาวคนนี้ก็ไปน้ำคนใหม่ทีนี้เดี๋ยวว่าแต่แต่ว่ามันสิเป็นหนังสองม้วน
มันหนังสองม้วนเลย
เนาะเฮ้ยเห็นได้เฮ้ย
อืม
ม้วนเดียวก็
มัน ม้วนเดียวกันยาวเลยเนาะ
ม้วนเดียวก็ สามนาทีแหละ
สามนาทีเลยเลย
ยังสิมาคัด
ไผไผหลักม่วง
บ่ว่าสิลอยม่วง
ไปถ่ายรูปซื่อเด้
<laughs> งงว่าอ้าย
<laughs> อย่าเด้อกล้องจับอยู่เด้อ <laughs> เอ้ย
ถ่ายสดแคมหนองก่อนก็ได้มันฮ้อน
เออเออแม่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนในระหว่างนี้เพราะว่าเราบ่ได้เตรียมบทแล้วก็คิดคิดก่อนหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
ให้บ่เตียงคิดก่อนเนาะ
อ่าคิดว่าสิเริ่มต้นตั้งแต่จุดใดก่อนแล้วก็ อ่าสิเอาเรียบเรียงไปตั้งแต่ตัวใดก่อนสินะ
โดย
ยังเคย
เมื่อวานนี่ก็เจ้าก็เข้านำอยู่เลยเนาะ เห็นเห็นอยู่ว่าเห็นอยู่
เข้าแบบเห็นแวบ
อ่าอยาก อยากให้เห็นนำเบิดนั่นแหละ
เออมาเข้านำกันมาเข้านำกัน
เอ่อเอาเอาแบบธรรมชาตินี่นะ
ยาก
เฮาแม่นเฮาแบบว่าบ่ได้เอาแบบว่าจริงจังมากๆเอาไปตามธรรมชาติ อ่า
แบบธรรมชาติค่ะ
หรือว่าเอาแบบเอาแบบชีวิตจริงเลยก็ได้มาแบบว่าให้มันเข้าเข้ากับชีวิตจริงคือว่า เอฟ ซี เฮาเพิ่นก็ฮู้อยู่ก็เอาแบบชีวิตจริงเลยว่า ต่อจากพุ่นแต่มื้อหน้าแหละมื้อหน้าแล้ว อัน น้องนัดกันมาได้แล้วพามาเบิ่งสวนเบิ่งบ้านสิบ่
คนนี้บอก
แม่นแล้วก็จังจังลงเบิ่งหมักหมูหมักแตงแล้วก็มาแนะนำเอาแบบชีวิตจริงนะอันนี้อันนี้ก็เอื้อยข่อยหรือว่าหรือว่าหรือว่า
อืม ถ้าที่จริงจังเนอะแนะนำแม่เพราะว่าแม่ว่ามาสบายดีผู้นี้มา
แม่นแม่น แม่นแล้วแบบว่าสินะ
แบบ คือสิจริงจังเนาะพามาหาแม่เนาะผู้นี้ก็เออแบบ
คือคือ เออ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 แม่น แบบคือว่าเอ่อคือว่าเขาจะมันซ้ำ อันนั้นหลายกันน้องชุกกับช็อตน้องชุกก็บ่ต้องเอาอกหักก็ได้เอาอกหักแต่น้องผู้เดียวก็ได้นะ อ่า
โดย
มันหนังสองม้วน
มันหนังสองม้วนมัน
มันยาวแล้ว
อืม
อืม
ยาวเลย
มันสิกลายเป็นหนังสั้น
อืมเดี๋ยว
<laughs> หนังสั้นเก้านาทีสิบนาที
เราก็อยากเฮ็ดหนังสั้นเนาะ
แม่น
ไปแล้ว
ประมาณ
เฮ็ดหนัง
อืม
นั้นได้
สั้นคือสิคักเนาะ
ได้
ออก
<laughs> ไปเลยบัดนี้เออมันสิบ่ได้ต่อไปเลยเลยบ่พี่น้องเอ้ย
เอาบ่แท้นี่ บ่แท้นี่
มีมีมี
เออ
plan อยู่บ่ plan แบบว่าอยากอาจจะเฮ็ดหนังสั้นบ่เตียง
ฮะ มันมีมันมันมี
บ่คิดอยู่อยากเฮ็ด
อนาคต
มันมัน
หนังสั้น
ต่อไป
มันมีอยู่ในหัวอยู่แต่ว่า แต่ว่าหนึ่งนี่ เราต้อง เอ่ คิดเตรียมการล่วงหน้าดีนะมันต้องมัน
มันต้องมีบทเนาะ
เวลานะ
มันต้องมีบทนำ
อ่ามีบทแล้วก็ต้องมีเวลาแล้วก็
เขียนบท
อ่าคือเฮาสิมาเรียวๆเอาวันนี้ชี้เอารถบ่ได้เฮาต้องเขียนบทเรียบเรียงมา
แม่น
ข้างใน อย่างต่ำนี่มีแหละอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ไอ้เหลเพื่อสิแล้วนะเพื่อสิเฮ็ดนั่นแต่ถ่ายนี่ สองสาม มื้อเต็มๆนี่มีแหละ อืมประมาณนี้เพื่อตัดต่อเพื่อนั่นเพื่อนี่ อ่าประมาณนั้นแล้วก็ลองเบิ่งก่อนเดี๋ยวพาไปฮอดพุ่นก็อย่าอ่ะเอาตัวนี้ก่อนให้มันรอดก่อนนี่พี่น้องเอ้ย
เอาเพลงให้เรา เอาเพลงให้รอดก่อน
ถ้ามันปังมันดีบ่มีไผดอกสิบ่อยากไปต่อเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอาตัวนี้ก่อนจังว่ากันเดี๋ยวมาเรียบเรียงเบิ่งก่อนเพราะว่าทางเฮานี่ก็ อ่าเพราะว่าที่ที่เฮาเว้าไปก่อนนะมันมันก็เว้าเป็นล่วงหน้าซื่อๆได้พี่น้อง
โดย
แต่เฮามาเบิ่งตัวจริงตัดต่อจริงแล้วก็เอาให้มันเหมาะสมสัดส่วนกัน อ่ากับตัวที่ความเป็นจริง อ่า <coughs> งัวเข้าสวนบ่อันนี้ลืมอ๋อ
งัวเราเอง แต่ว่าช่วงนี้เรายังบ่อยากให้เข้าปานใดเพราะว่า ต้นไม้หาก็เอามา
อื
ยามเพิ่นกัดต้นไม้ที่เตรียมสิเอาลงปลูกหั้นนะ
ม โอ้ปลูกหยังน้อง
ปลูกต้นไม้กินหมากหลายๆอย่างลองปลูกลองเบิ่ง
เอ่ อ ปลูกบ่คันหนองคันหยังเพิ่นบ่
น่ามีแผนสิปลูกอยู่ถ้าว่าน้ำมาเต็มคันสระ
อ๋อ
มีน้ำเอ่อขึ้นไปรดเพิ่นหรือว่ารอเจาะบาดาลบ่หรือว่าจั่งใดเบิ่งก่อนเนาะ
รอฝนตก
ได้อยู่ดอกอันนั้นมันสูงอยู่ได้เนาะ อ่าถ้าปลูกมันติดแต่ก็คือสิได้อยู่ดอก อ่าแต่ปลูกต้นไม้แบบพวกต้นไม้กินหมากต้นไม้ใหญ่นี่คือให้มันมันติดต้นใหญ่ชั้นมึงแล้วก็ก็ก็บ่รดบ่รดตลอดก็ได้พี่น้อง
โดย
ช่วงใกล้สิฮอดยามฝนนี่ก็โอเคอยู่ เอามีแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันโจ๊ะโจ๊ะก่อนจักหน่อยหนึงเนาะ
คิดได้ไหนวะคือทีมคนขี่รถขี่ขี่รถ
มีรถใหญ่
บ่ค่อยเบื่อเอได้ค่อยอยากตากธรรมชาติ
ใหญ่
<laughs> ได้วิว
ตากแดด
เอออยากได้วิวธรรมชาติได้จ้ะ
ขี่รถจักรตากแดดบึ้นๆไปบ่
เออแต่มันต้องออกแนวตลกนิดนึงน่ะเนาะ
แม่นแม่น
เอาตัวเสาซะ
อืมเศร้าสุดจ้ะเออ
เอาเศร้าเศร้าแล้วเนาะเอาเศร้าดีได้พี่น้องไอ้เพลงนี้เศร้าเฮาเน้นเศร้า
มันจะได้จะได้เข้ากับเนื้อเพลงเรา
มันได้ให้มันได้อรรถรสเนาะ เพราะว่าเพลงตัวก่อนนั้นบ่เตียงกะ ลิ้นลิ้นนี่เศร้าสุดแต่ว่าเพลงนี่บ่ได้เศร้าเลย <laughs> เพลงนี่บ่ได้เศร้าแต่ว่าลิ้นนี่ว้าตกน้ำตกในทำปี
เศร้าเศร้าจนตกน้ำเพราะว่า
ตกชาดอกแค่เล่งไปตกนะทำปี
ตกชาเด้งเลย
เอ้า กำลังคุยคุยได้คืนเลยตกก็ตกดีแล้วตูนได้ก็ได้
เกินเกินจริงเลยเนาะ ลงทุนขนาด
ลงทุนขนาดพี่น้องจนเจ็บเติบมันนี่แก อ่า แต่มันบ่เข้ากับเพลงแต่ว่าตอนนี้นี่เข้าอีหลีเพลงนี้ซึ้ง
แน่นอน
แม่นแต่ว่า อ่าผู้เสียงดีๆห้องนี่ป๊อฟังในรุ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีได้ไปฟังช่วงสงกรานต์นี่แบบ อ่าผู้บ่าวหรือผู้สาว ถึกถิ่มนะถึกถิ่มแบบบ่ไปดินสงกรานต์ป้านะนั่งเปิดเพลงพังแมน
อกหักช่วงสงกรานต์บ่
<laughs>
ทันทันสงกรานต์อยู่บ่นี่บ่เตียงสมมุติว่า
ทันได้น้องเอ้ย
ทันเนาะ
ถ้าว่าเฮาถ่ายนี่แล้วนี่ไปตัดนะบ่เกินสองมื้อดอกเฮาตั้งตัดนี่ประมาณนั้นนะก็
รอชมเลย
อืมเราฟังเพิ่นเอ้าบ่ถ้ามันแบบซี่ก็สิบ่ทันอีหลีอ่ามันบ่ได้
บ่แล้วเทื่อบ่
ยาว
เออเอาไปมามื้อนี้สิบ่แล้วเดี๋ยวมื้ออื่นอีกนี่พี่น้องเอ้ยเอาเอาเดี๋ยวแป๊บนึงไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็ยังยังบ่ได้ไปทางใดอยู่ <laughs> ยังอยู่กระต๊อบน้อยๆนี่แหละ
มันบ่เป็น
อ่ายังบ่แล้วง่ายดอกเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ยังนะ
อ่าจังใดก็พี่น้องเอ้ยสิขอจบคลิปก่อนได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็
มันไม่อยากเก่งเลย
โดย
สิเริ่มลงมือละก็ฝากพี่น้องติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ่าเนาะเพลงที่สองของบ่เตียงแล้วก็เป็นเพลงแรกที่บ่เตียงในห้องคนเดียวเนาะแล้วก็เป็นเพลงแรกของอ่าลืมไมค์คือพี่อ่าของน้องเมฆที่ได้ตัด
โดย
แล้วก็เป็นเพลงแรกของน้องโตเกียวกับน้องชุกและน้องอ่าสามีก็จะได้เข้าน้ำกันก็จะได้ให้เข้าเบิดเลยในในนี่เนาะจะได้เห็นน้ำกันพี่น้องเอ้ยก็ลองเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้
โดย
อพี่น้องเอ้ยเบิดทุกผู้ทุกคนมาพี่กว่าน่ะผู้เอ้ย
โดย มายังมาเพิ่นอายๆได้
เนาะเราเห็นว่าก็ได้โอ้
มายังมา
ยยูทูบเบอร์ไทยเฮานี่อ่าโดย
อายๆถ้าบ่เอิ้นเพิ่นบ่กล้ามา
ยังอายอยู่ว่าติ
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาจังใดก็มีแต่ว่าอ่าสิรบกวนทั้งน้องเพิ่นอีกมื้อหนึงเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
มื้อนี้ก็สิปิดจ็อบให้มันได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิให้มันแล้วมื้อนี้ก็
โดย
อ่าก็ที่จริงมันก็บ่ได้มีอิหยังมากมายดอกเพราะว่ามันเป็นช็อตเป็นช็อตไปเนาะแต่ว่าเฮาก็สิเอาให้มันลงตัวที่สุดหั้นนะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ไปตัดต่อใส่กันจังใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าเล่น MV ในครั้งนี้ก็น่าจะมีชายสามหญิงสามเนาะพ
โดยี่
น้องหกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่า
มี ถ้าว่าแม่หวามาทันแม่หวาอาจจะมาแจมเนาะพี่น้อง
แม่เออเป็นเป็นเป็นแม่นแม่นแม่นเป็นเป็นเจ็ดคน
โดย
หรือว่าทั้งน้องทั้งน้องชุกน้องโตเกียวนี่จะมีเป็นเกือบเบิดครอบครัวเลย
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายืมทั้งยืมทั้งคนยืมทั้งไฮหน้า <laughs> ยืมทั้งสถานที่เพิ่นเลยได้พี่น้องเอาในนี่เลยเนาะเอ่ออาจารย์ก็ขอบใจทั้งน้องๆอีกครั้งหนึ่งเด้
โดย โดย
ขอบใจ
อเนาะที่ให้
ใจหลายพี่น้อง
โดยอ่าสละเวลามาเนาะลิ้นให้พี่
แม่น
โดย
น้องเอ้ยขอบขอบใจหลายๆอาจารย์ก็ฝากติดตามรับชมบ่เกินภายในหนึ่งอาทิตย์ดอกพี่น้องห้าหกมื้อประมาณนี้แหละบ่เกินนี้ได้ฟังได้เบิ่งแน่นอนเนาะสำหรับคลิปนี้จบลงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย
ไปลงมือบาดนี้